Good morning, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วในระบบออนไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะอ่าเราจะเรียนแบบ onsite บ้างออนไลน์บ้าง on hand บ้างอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ดีต่างหากที่เด็กๆได้ฝึกใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มีมือถือไว้แค่เล่นเกมนะคะ เราก็ได้ฝึกทำงานได้เรียนด้วยอ่าทีนี้อย่างวันนี้นะคะ วิชาของเชอเชอก็จะส่งแบบนี้ให้นักเรียนนักเรียนก็จะเจอ ให้นักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ศึกษาคำศัพท์ Live Worksheets ฝึกทำและแคปหน้าจอส่งอ่าวันนี้เชอไม่จำกัดจำนวน คือหมายถึงว่านักเรียนจะทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ เยอะๆยิ่งดีเพราะอยากให้แบบเด็กๆได้ฝึกเยอะๆนะคะ แล้วนี่พอนักเรียนเจอแบบนี้มันก็จะเจอลิงก์ตัวนี้ใช่ไหมคะ Live Worksheet ที่เราเคยเรียนกันมาบ้างแล้ว แต่สำหรับบางคนก็ไม่เคยเข้า ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็ได้ฝึกกัน กดเข้าไปเลยลูก <coughs> โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้น <coughs> จะเจอแบบ Live Worksheet เป็นวันนี้เป็น Christmas Vocabulary นะคะ ยังเป็นคำศัพท์ของคริสต์มาสอยู่ อ่ะ อ่านตามหลัง teacher repeat after me Merry Christmas Merry Christmas เชอพาอ่านคำกลางก่อนนะคะ ที่มันเป็นลายๆแบบไม่มีสีเนี่ย ต่อไปมาด้านซ้ายค่ะ มาตรงรูปลูกกวาดที่เป็นไม้เท้านะคะ Candy cane Candy cane Bell Bell Elf Elf Santa Santa Presents Presents Read Read Holly Holly Star Star Santa's hat Santa's hat Ornaments Ornaments Angel Angel Reindeer Reindeer Christmas tree Christmas tree Stocking Stocking Candle Candle อ่าทีนี้เรามาดูความหมายสั้นๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ Merry Christmas ก็คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ จะเป็นคำศัพท์ตัวที่อยู่กลางที่ไม่มีสีตัวนี้นะคะ เป็น Merry Christmas อ่าโอเค ต่อไปมาฝั่งซ้าย Candy cane Candy cane ก็คือลูกกวาดที่ทำมาเป็นรูปไม้เท้านะคะอ่านักเรียนสามารถกินได้อ่าโบไม่ต้องกินนะลูก กินได้แค่ลูกกวาด โอเค ต่อไป bell bell ก็คือกระดิ่งหรือระฆังนะคะ จะไซส์ไหนเราก็เรียกว่า bell Elf Elf คือคนแคระนะคะ เป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักน่ารักในวันคริสต์มาส Santa อ่า Santa เป็นตัวเอกเลยนะคะ เรียกว่าเป็นพระเอกของงานนี้นะคะ Presents Present ของขวัญนะคะ ของขวัญเติม S แสดงว่ามีหลายกล่อง Wreath ก็คือพวงดอกไม้สวยงามนะคะ Wreath อาจจะเอาไว้ชื่นชมความยินดีหรือว่าไว้อาลัยก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบ Holly Holly เป็นพืชที่เป็นพุ่มไม้เตี้ยๆนะคะ สีสันสดใส ใบจะมีสีเขียวสดเลย แล้วก็ลูกก็จะมีผลของมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ ออกในช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะ แต่บ้านเราเชออาจเชอเหมือนยังไม่เคยเห็น หรือว่าเชอเห็นไปแล้วเชอไม่รู้ว่าเป็น holly นะคะ แต่ที่เมืองนอกเนี่ยคือมีแน่นอน เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวันคริสต์มาสนะคะ ต่อไป star star ก็คือดวงดาวอันสดใส Santa's hat อันนี้คือหมวกซานต้า เด็กๆมีเรียบร้อยทุกคน Ornaments ornament เป็นของตกแต่งที่เราเอาไว้ใส่ใน Christmas tree นะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ บางทีก็จะแบบว่าเป็นไฟกลมๆ หรือว่าเป็นลูกกลมๆ อะไรเงี้ยนะคะ เป็นของขวัญเล็กๆ Angel Angel แปลว่านางฟ้า Reindeer Reindeer นี่ก็คือกวางที่เอาไว้สำหรับอะไรลูก ลากนะคะ ลากล้อของ Santa Claus Christmas tree อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เราตกแต่งแล้วเรียบร้อย Stocking Stocking เป็นถุงเท้าใหญ่นะคะ ที่เราเอาสำหรับยัดของขวัญลงไปได้เลย ก็คือแบบแขวนไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ candle ก็คือเทียนไข อ่า ทีนี้สำหรับ Live Worksheet ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหาคำที่ซ่อนอยู่ในนี้ จริงๆมันไม่ใช่ crossword หรอก มันเป็นคำที่ซ่อนอยู่ในนี้เลยลูก แล้วมันจะซ่อนแบบให้เธอหายากมากเลยนะ แต่เชื่อชอบนะ เธอจะได้ฝึกสมอง ไม่ใช่ทำแบบแป๊บๆๆๆแล้วเสร็จนะ อันนี้ต้องแบบว่าแบบว่ามองอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเชอจะขออนุญาตช่วยเด็กสักตัว สักหนึ่งตัวก็แล้วกัน เพราะเชอรู้ว่าเด็กๆรุ่นนี้ตาไวมาก ช่วยคำว่าคริสต์มาสนะคะ นี่เราทำแบบจิ้มแบบนี้ลูก นี่ แบบนี้ค่ะ M A S นี่แบบนี้ก็ถือว่าได้หนึ่งคำใช่ไหมลูก หนูต้องหาให้ครบนะ แล้วเชอจะบอกใบ้นิดหนึ่งว่า อย่างเอ่อ Christmas tree เนี่ย tree มันก็จะแยกคำ คริสต์มาสก็แยกคำ Merry ก็แยกนะคะ คริสต์มาสก็จะแยก Candy แยก Cane แยก ถ้าเป็นคำยาวๆที่มันต่อกันนะลูก มันจะแยกนะคะ อย่าง Santa ก็แยก Hat ก็แยก นอกนั้นที่เป็นคำรวมอ่ะมันถึงจะรวมกันนะคะ มันจะซ่อนอยู่ในนี้แหละ อ่า ทีนี้พอเด็กๆหาได้ก็จิ้มแบบนี้ นี่ถ้าเกิดว่าเราแบบจิ้มผิด อ่า เราสมมติว่าเราแบบว่าทำไปแล้วจิ้มผิดแล้วก็ถอนคืนได้นะคะ เราก็แบบว่ายกเลิกได้ แล้วก็บอดไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่จิ้มลงนะคะ ทีนี้ หลังจากทำงี้แล้วไงลูก Finish สิคะ ตรงเนี้ยค่ะ F I N I S H นี่แบบนี้คือคุณต้องกด finish สีฟ้านะคะ เพื่อที่จะเป็นการส่งตรวจคำตอบจึ๊บแม้มันก็จะขึ้นมา What do you want to do? คุณอยากทำอะไร นักเรียนต้องจิ้มตรงนี้ check my answer ที่มีแบบรูปแว่นขยายอะลูก มันถึงจะเห็นคะแนนเลยทันที ไม่ต้องมาอีเมล my answer to my teacher อะไรไม่ต้องนะคะ เอาตรงนี้เลยซ้ายมือนี่เลยนักเรียนก็จิ้มเข้าไปปั๊บ เมื่อกี้เราตอบคำศัพท์คำเดียวใช่ไหมลูก เราจะต้องได้หนึ่งคะแนน มาดูซิว่าถูกปะอ่า ได้หนึ่งส่วนสิบคือเต็มสิบคะแนนนะคะ นักเรียนหาให้หมดมันถึงจะได้สิบไม่งั้นมันก็จะคำนวณให้นักเรียนแบบคะแนนอาจจะลดลงตามสัดส่วนนะคะ อ่า โอเค เข้าใจเนาะ วันนี้ให้งานเดียวนะคะ จะทำกี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าส่งงานอย่าให้เกินสองทุ่ม สงสารคนที่เขาพักผ่อนนะลูก ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีอะไรก็ติ้ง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 กันอยู่ <laughs> โอเค บางครั้ง teacher ก็เป็น โอเคค่ะ Goodbye, see you again, miss you so much คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วเจอกันส่งงานแคปหน้าจอแล้วก็ลงกลุ่มไลน์ให้ teacher เลยนะคะอาอาจจะเขียนชื่อไว้ก็ได้ว่าเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนะคะ เพราะว่าบางคนใช้เครื่องของคุณพ่อคุณแม่ เชื่อก็จะไม่รู้แล้วบางคนตั้งชื่อแปลกประหลาดมหัศจรรย์มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขียนชื่อให้ชื่อหน่อยก็ดี ส่งมาแล้วเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไร โอเคคราวนี้ไปจริงแล้วค่ะ Goodbye.